รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ กับการแข่งขันของสองทีมนะครับซึ่งแน่นอนครับทีมแรกคือสามสาวใสกับนายดีเจ และทีมปมรักนักข่าว สรุปนะครับวันนี้วันที่สามแล้วทั้งสองทีมสะสมหีบทองคำเท่ากันห้าหีบ เป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมาสองวันแล้ว
สองวันแล้วครับผมเห็นแล้วครับว่าแต่ละคนนี่เป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ธรรมดา
เพลงของพี่เอไชยา มิตรชัยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้เขาถึงไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับผมแต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่พวกเราคิดว่าพวกเราไปซุ่มซ้อมมาคุณต้องระวังให้ดี
ก็เราอยากให้คุณเนี่ย ระมัดระวังไว้เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับฝนฟ้าอากาศของเราเนี่ยหลากหลาย
ไม่ได้แล้วครับอันนั้น
อ๋อไม่
อันนั้นมันประกาศข่าวแล้วครับไม่ต้องแล้วครับโอ้โหนี่เขาสมสมควรเป็นนักข่าวเลยแล้วมีคำคมอะไรมาฝากพวกเราบ้างไหมสำหรับวันนี้
อ๋อหนูไม่มีหรอกค่ะพี่โน่มุกเสี่ยวๆอ่ะหนูมีแต่รักเดียวจะเอาไหมคะ
เอ๊ะทำไมคุณพ่อขายดีจังเลยช่วงนี้
ช่วงนี้นะงั้นพี่โน่ก็มีคำคมฝากน้องปุ้ยนะคะ ถ้าอยากฉลาดให้กินปลานะคะ แต่ถ้าอยากได้แฟนชราล่ะให้กินพี่
แหมแหมช่วงนี้เสน่ห์แรงไม่เบานะครับคุณพิธีกรผมนี่อิจฉาจริงๆอ่าได้เวลาเข้าสู่การแข่งขันเกมแจ้งเกิดแล้วโดยเกมในวันนี้คือเกมกรรมการใบ้คำกติกาคือทายชื่อนักร้องลูกทุ่งจากโจทย์ที่กรรมการใบ้ทีมใดตอบผิดหรือไม่ทันเวลาชัยชนะจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามทันทีถ้าพร้อมแล้วส่งตัวแทนออกมาเลย
ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาแล้วครับมาเลยคะน้องนุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทางนี้โอ้โหเขาช่างเหมาะสมอะไรเช่นนี้นุ่นกับฝ้ายเจอกันนะครับ สามสาวใสกับนายดีเจจะได้เริ่มก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
นักร้องทาง
นักร้องใต้ผู้ชาย
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆ
เอกชัยศรีวิชัย
ถูกต้องครับ กลับมาทางฝ้ายครับ
อืมเอ่อนักร้องสาว
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ชื่ออะไรเนี่ยนี่นี่คืออะไร
กระต่ายค่ะ
เออ
อ่ากระต่ายอะไรอะไร
คำเดียว
กระกระต่ายอรไทย
ต่ายอรไทย
อรไทยค่ะ
ถูกต้องครับ ต่อครับ
อะไรอยู่บนฟ้าคะลูกกลม
ๆดวงจันทร์ค่ะ
เออจันอะไรจัน
ดวงจันทร์สุวรรณีค่ะ
ไม่ใช่
อีกอันนึงน้องของราชินีเพลง
อะไร
ดวงดวงจันทร์ค่ะ
น้องน้อง
ถูกต้องครับจันจวงดวงจันทร์ครับ ต่อครับ
อือหือลูกกลมๆผลไม้
เออสีน้ำตาลน้ำตาลเปลือกสีน้ำตาล
เพลงกำลังดังเลย
อยู่ทั้งเหนืออยู่ทั้งเหนือ
ลำไยไหทองคำค่ะ
ถูกต้องครับลำไยไหทองคำครับน้องนุ่นครับ คนต่อไปโอ้โห
ผู้ชาย
นักร้องรุ่นเก่า
เสียงสูงสูง
ไม่
สอนเพชรสอนสุพรรณค่ะ
สอนเพชรสอนสุพรรณนะครับถูกต้องครับกลับมาที่ป้ายค่ะ
อะไรเนี่ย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 
นักร้องผู้หญิงนักร้องผู้หญิงเสียงเพราะ
ดวงตาคงทอง
ดวงตาคงทองโอ้โหรู้เลยทันทีนะครับถูกต้องครับคนต่อไป
เออหนูนาเขาเป็นผู้หญิงอะไรเป็นผู้หญิงที่อะไร
ร่าเริงค่ะ
ร่าเริงว่ายังไง
บ้าบ้า
ไม่ใช่พี่
เอออ่ะถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ซื้อของแบบว่าเป็นเงินผ่อนนะพี่ไม่ชอบผ่อนนะพี่ซื้ออะไร
ดาวมายุรีค่ะ
ไม่ใช่
ไม่
ผู้ชาย
ไม่ชอบไม่ชอบผ่อนคือซื้อ
สดใส
เออ
สดใสรุ่งโพทองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปมรักนักข่าวเป็นฝ่ายชนะ
โอ้โหนุ่นตอบไม่ได้ในเวลาที่กำหนดทำให้ฝ่ายจากทีมปมรักนักข่าวเป็นฝ่ายชนะมีสิทธิ์ได้เลือกคนแข่งขันก่อนในวันนี้ครับ
พี่โน่คะ
ขา
หนูมีอะไรจะบอกพี่โน่ค่ะ
ค่ะ
แฮ่ตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะ
ถ้าตกใจเนี่ยนะคะให้พูดว่าอุ๊บแต่ถ้าอยากโดนจุ๊บเนี่ยนะให้เรียกแอนค่ะ
แอน แอนแอนแอน สบายใจสบายใจ ทีมชนะวันนี้จะส่งใครมาแข่งครับ
ผม
น้องนิวแข่งเองเลยครับ
นิวครับ
เอาละแล้วน้องนิวตั้งใจไว้ว่าจะแข่งกับใครเลือกได้เลยครับเหลืออีกสองคน
น้องปุ้ยครับ
น้องปุ้ย แล้วนิวจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
วันนี้ผมผมเป็นใครครับ
อืมใครจะไปรู้ว่าแกเป็นใคร แกก็เป็นนักข่าวไงแกก็เป็นนักข่าวไง
อ๋อ นี่แหละเพลงของผมครับผมเป็นใครก็มันชื่อเพลง
ชื่อเพลงนะ อยู่ดีมาถามหันหน้าถามผมเป็นใคร มาทางสามสาวบ้าง
ค่ะ สำหรับพี่นิวนะคะต้องมอบเพลงนี้ให้เลยค่ะหญิงลันลา
นิวจากทีมปมรักนักข่าวและปุ้ยทีมสามสาวใสกับนายดีเจเลือกเพลงเร็วมาปะทะกันแบบนี้น่าสนุกจริงๆตอนนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามันแน่